หิดังจะกล่าวโดยพิสดารคหปติอันว่าคฤหบดีจิตโตชื่อว่าจิตตะ มัชฌกาสันเดนครสมิง ในเมืองชื่อว่ามัชฌิกาสนทิสวาเห็นแล้ว มหานามเถรังนามะชื่อซึ่งพระเถระชื่อว่ามหานามะอภันตรังผู้มีในภายในภิกขุนางแห่งภิกษุทั้งหลายปัญจวัคคียานังผู้นับเนื่องแล้วในพวกห้า จรมานังผู้เที่ยวไปอยู่ปินดายะเพื่อบินดาปสิทธิตวาเลื่อมใสแล้วอิริยาปเถในอิริยาบถตัสสะเถระสะของพระเถระนั้น อาทายะรับแล้วปะตังซึ่งบาทตังเถรังยังพระเถระนั้นปเวเสตวาให้เข้าไปแล้วเคหังสู่เรือนโพชตวาให้ฉันแล้วสุนันโตฟังอยู่ธรรมกถังซึ่งธรรมกถาภัตตากิจจาวสาเนในการเป็นที่สุดลงแห่งกิจด้วยภัต ปตวาบรรลุแล้วโสตาปฏิพลังซึ่งโสดาปฏิผล อจรสโทเป็นผู้มีศรัทธาไม่หวั่นไหวหุตวาเป็นกตุกาโมเป็นผู้ใคร่เพื่ออันกระทำอุยานังซึ่งสวนอัตโนของตน อัมพาตกะวนางนามะชื่อว่าอัมพาตกะวัน สังฆารามังให้เป็นอารามของสงฆ์หุตวาเป็น ที่จริงประโยคนี้ถ้าหากว่าเป็นประโยคสามเขาจะให้รวบแปลนะครับตั้งแต่อัมพาตกะวนังมาจนถึงคำว่ากตุกาโมนะครับเพราะว่ามีการสัมพันธ์เข้าเครื่องศัพท์นะครับแต่ว่าประโยคหนึ่งสองเราก็แปลทีละคำนะครับเพื่ออาจจะได้เห็นศัพท์ชัดเจนมากยิ่งขึ้น อุตกังยังน้ำปาเตตวาให้ตกไปแล้วหัตเถในมือเถระสะของพระเถระ นิยาเทสีมอบถวายแล้วคเนในขณาตัสมิงนั้นมหาปฐวีอันว่าแผ่นดินใหญ่กตวากระทำอุทกาปริยันตังซึ่งที่สุดรอบแห่งน้ำ กัมปีวันไหวแล้วยาปนะเหตุกังมีอันให้รู้ว่าพุทธศาสนาอันว่าพระพุทธศาสนาปฏิทิตังตั้งอยู่เฉพาะแล้ว อิติดังนี้เป็นเหตุ มหาเศรษฐีอันว่ามหาเศรษฐีปุคลังยังบุคคลการเรตวาให้กระทำแล้วมหาวิหารังซึ่งวิหารใหญ่ อุยาเนในสวน วิวตาทวารโรเป็นผู้มีประตูอันเปิดแล้วอากตาภิกขุนังเพื่อภิกษุผู้มาแล้วทั้งหลาย สัพพทิสาหีจากทิศทั้งปวงทั้งหลาย อโหสิได้เป็นแล้ว สุธรรมเถโรนามะเชื่อว่าพระเถระชื่อว่าสุธรรม เนวาสิโกเป็นภิกษุเจ้าถิ่นอโหสิได้มีแล้วมัชฌิกาสันเดในเมืองชื่อว่ามัชฌิกาสน สมเยนะโดยสมัยอปเรนะอื่นอีกอัครสาวกาอันว่าพระอัครสาวกทั้งหลายทเวสองสุตวาฟังแล้วคุณกถังซึ่งคาถาอันแสดงซึ่งคุณจิตตสาของคฤหบดีชื่อว่าจิตตะกตุกามาเป็นผู้ใคร่เพื่ออันกระทำสังหังซึ่งการสงเคราะห์ตาสาจิตตสาคหปติโนแก่คฤหบดีชื่อว่าจิตตะนั้น มุตวาเป็นอคมังสุได้ไปแล้วมัจฉิกาสันดังสู่เมืองชื่อว่ามัจฉิกาสน คหปติอันว่าคฤหบดีจิตโตชื่อว่าจิตตา สุตวาฟังแล้วอาคมนังซึ่งการมาเตสังทวินังอัครสาวกานังแห่งพระอัครสาวกทั้งหลายสองเหล่านั้น ปัจจุคันตวาต้อนรับแล้ว อัทโยชนะมะคังสิ้นหนทางมีโยชน์ด้วยทั้งกึ่งเป็นประมาณอาทยะรับแล้วเตทเวอัครสาวเก ซึ่งพระอัครสาวกทั้งหลายสองเหล่านั้นเตทเวอัครสาวเก ยังพระอัครสาวกทั้งหลายสองเหล่านั้นพระเวเสตวาให้เข้าไปแล้ววิหารังสู่วิหารอัตโนของตนกตวากระทำแล้ว อาคันตุกาวตังซึ่งวัดเพื่อภิกษุผู้จรมายาจีอ้อนวอนแล้วธรรมเสนาปติงซึ่งพระธรรมเสนาบดีว่า พันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญอาหังอันว่ากระผมโสตุกาโมเป็นผู้ใคร่เพื่ออันฟังธรรมกถังซึ่งธรรมกถาโถกลางหน่อยหนึ่งอัมหิย่อมเป็นอิติดังนี้ อาทาครั้งนั้นเถโรอันว่าพระเถระ วัตวากล่าวแล้วขึ้นวัตวามาตัวหนึ่งนะครับ นางจิตังคหปติง กะครหบดีชื่อว่าจิตานั้นว่าอุปาสกาดูก่อนอุบาสก มะยังอันว่าอัตมภาพทั้งหลายกิรันตารูปาเป็นผู้มีรูปอันเหน็ดเหนื่อยแล้วอาทาเนนะโดยหนทางไกลอัมหาเป็นแล้ว อภิจาเออก็ตวางอันว่าท่านสุนาหิจงฟังธรรมกถังซึ่งธรรมกถาโถกลางหน่อยหนึ่งอิติดังนี้กเถสีกล่าวแล้วธรรมกถังซึ่งธรรมกถาตาสาจิตตสาคหปติโนแก่คฤหบดีชื่อว่าจิตตะนั้น โสจิตโตคหปติอันว่าคฤหบดีชื่อว่าจิตตะนั้นสุรันโตวะฟังอยู่เทียวธรรมกถังซึ่งธรรมกถาเถระสะของพระเถระ ปาปุนิบรรลุแล้วอนาคามิพลัง ซึ่งอนาคามิผล โสจิตโตคหปติอันว่าคฤหบดีชื่อว่าจิตตะนั้นวันทิตวาไหว้แล้วอัครสาวเกซึ่งพระอัครสาวกทั้งหลายทเวสอง นิมันเตตวานิมนต์แล้วว่าพันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญตุมเหอันว่าท่านทั้งหลายคณาทาขอจงรับภิกขังซึ่งภิกษาเคเหในเรือนมะมะของกระผมสัตทิงกับภิกขุสหัสเสนะด้วยพันแห่งภิกษุสเวในวันพรุ่งอิทิดังนี้ นิมันเตสีนิมนต์แล้วสุธรรมเถรังซึ่งพระเถระชื่อว่าสุธรรมเนวาสิกังผู้เป็นเจ้าถิ่นปัจฉาในภายหลังว่า พันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญ ตุมเหปีแม้ว่าท่านทั้งหลายอาคัจเฉยยาธา พึงมาสัตทิงกับเถระหิด้วยพระเถระทั้งหลายสเวนวันพรุ่งอิติดังนี้ โสสุธรรมเถโรอันว่าพระเถระชื่อว่าสุธรรมนั้น กุโทโกรธแล้วว่า อายังจิตโตคหปติอันว่าคฤหบดีชื่อว่าจิตตานี้ นิมันเตติย่อมนิมนต์มังซึ่งเราประชาในภายหลังอิติดังนี้ ปฏิคีปิตวาห้ามแล้ว จิตเตนะคหปตินายาจิยะมาโน แม้อันคฤหบดีชื่อว่าจิตตาอ้อนวอนอยู่ปุณปุนังบ่อยๆ ปฏิคีปิเอวะห้ามแล้วนั่นเทียวอุปาสโกอันว่าอุบาสกวัตวากล่าวแล้วว่า พันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญตุมเหอันว่าท่านทั้งหลายปัญญายิสทาจักปรากฏอิติดังนี้ ปกมิตวาหลีกไปแล้ว สัจเชสีจัดแจงแล้วมหาทานังซึ่งทานใหญ่นิเวสเนในนิเวศอัตโนของตนปุณทิวเสในวันรุ่งขึ้น สุธรรมเถโรปีแม้อันว่าพระเถระชื่อว่าสุธรรม จิตตวาคิดแล้วว่าสการโรนว่าสการะคิทิโสนุโข อันเช่นไรหนอแลคหปตินาอันคฤหบดีสัจจิโตจัดแจงแล้วอาคาสาวกานังเพื่อพระอัครสาวกทั้งหลายอาหังอันว่าเราคันตวาไปแล้วปสิสามิจักดูสเวในวันพรุ่ง อิติดังนี้ ปัจจุสกาเลเอวะในการอาคาเฉพาะซึ่งมืดนั่นเทียว อาทายะเทียวแล้วปัตตจีวรังซึ่งบาทและจีวร อาคมาสีได้ไปแล้วเคหังสู่เรือนตัสสาจิตสาคหปติโนของคฤหบดีชื่อว่าจิตตะนั้นปาโตวะในเวลาเช้าเทียว โสเถโรอันว่าพระเถระนั้น คหปตินาวุจมาโนปีแม้อันคฤหบดีกล่าวอยู่ ว่า ภันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญตุมหิอวาทท่านทั้งหลายนิสีทธาจงนั่งเถิดอิติดังนี้ วัตวากล่าวแล้วว่า อาหังอันว่าเราณนิสีทามิจะไม่นั่งอาหังอันว่าเราจะได้สามิจักเที่ยวไปปินดายะเพื่อบินดา อิติดังนี้ โอโลเกตวาแลดูแล้ว คหปตินาปฏิยาทิตาสการังซึ่งสักการะอันคหบดีตระเตรียมแล้วอาคาสวกานังเพื่อพระอัครสาวกทั้งหลายคเตตุกาโมเป็นผู้ใคร่เพื่ออันเสียดสีคหปติงซึ่งคฤหบดีชาติยาโดยชาติอุตวาเป็น อาหากล่าวแล้วว่า ข้าปฏิดูก่อนคฤหบดีสกการโรอันว่าสการะเตของท่านอุลาโร โอราน อภิจาเออก็วัตถุอันว่าวัตถุเอกังเอวะอย่างหนึ่งนั้นเทียวนัตถิย่อมไม่มี เอธาสการเรในสการะนี้อิติดังนี้ ข้าปฏิอันว่าคฤหบดีปุชีถามแล้วว่า ภันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญกิงอันว่าอะไรนัตถิย่อมไม่มีอิติดังนี้ เทโรอันว่าพระเถระวัตวากล่าวแล้วว่า ข้าปฏิดูก่อนคฤหบดีติละสังคุลิกาอันว่าขนมแดกงาอิติดังนี้ ข้าปฏินากาโกปมายะอปสาทิโต ผู้อันคฤหบดีรุกรานแล้วด้วยความเปรียบด้วยกากุชิตวาโกรธแล้ว วัตวากล่าวแล้วว่า ข้าปฏิดูก่อนคฤหบดี เอโสอาวาโสอันว่าอาวาสนั่นอาวาโสเป็นอาวาเตของท่านโหติย่อมเป็น อาหังอันว่าเราปกมิสามิจักหลีกไปอิติดังนี้ คหปตินา วาริยมาโนปี แม้ผู้อันคฤหบดีห้ามอยู่ยาวตติยังสิ้นการกำหนดเพียงใดแห่งวาระที่สามปกมิตวาหลีกไปแล้ว คันตวาไปแล้วสติกังสู่สำนักสถูของพระศาสดา อโรเจสีกราบทูลแล้ว จิตเตนะคหปตินาจา อัตนาจาวุตตวจนัง ซึ่งคำอันคฤหบดีชื่อว่าจิตตาด้วยอันตนด้วยกล่าวแล้ว สถาอันว่าพระศาสดา วัตวาตรัสแล้วว่า อุปาสโกอันว่าอุบาสกสัทโธเป็นผู้มีศรัทธาปัสสนโนเป็นผู้เลื่อมใสแล้วหุตวาเป็นตยาอันเธอขุงสิโตด่าแล้ววจเนนะด้วยคำหิเนนะอันเลวอิติดังนี้ อาโรเปตวาทรงยกขึ้นแล้วโทสังซึ่งโทษตัสสะเอวะเถรัสสะ แก่พระเถระนั้นนั่นเทียว สังฆังยังสงการเรตวาให้กระทำแล้วปฏิสารณียกรรมมังซึ่งปฏิสารณียกรรม เปเสสีทรงส่งไปแล้ววจเนนะด้วยพระดำรัสว่าตวังอันว่าเธอคัจฉะจงไปตวังอันว่าเธอจิตตาคหปติงยังคฤหบดีชื่อว่าจิตตาขมาเปหิจงให้อดโทษอิติดังนี้ โสเทโรนปเถระนั้นคันตวาไปแล้วตถาฐาเนในที่นั้น วัตวาปีแม้กล่าวแล้วว่าข้าปฏิดูก่อนคฤหบดีเอโสโทโสอันว่าโทษนั่นโทโสเป็นโทษไม่หังเอวะของเรานั่นเทียวโหติย่อมเป็น ตวังอันว่าท่านขมาหีจงอดโทษเมต่อเราเถิดอิติดังนี้ เตนะ คหปตินาปฏิกิโตผู้อันคฤหบดีนั้นห้ามแล้วว่า อาหังอันว่าข้าพเจ้านะขมามิ จะไม่อดโทษอิติดังนี้ มังคูภูโตผู้เป็นคนเก้อเป็นแล้วณอาสักขีไม่ได้อาจแล้วตังคหปติงขมาเปตุงเพื่ออันยังคฤหบดีนั้นให้อดโทษปจาขมาสี ได้กลับไปแล้วสันติกังสู่สำนักสัตถุของพระศาสดาปุณณเอวะอีกนั่นเทียว สถาอันว่าพระศาสดา ชานันโตปีแม้ทรงทราบอยู่ว่า อุปาสโกอันว่าอุบาสกขมิสติจักอดโทษอาสาภิกขุโนต่อภิกษุนั้นณหามิได้อิติดังนี้ จินเตตวาทรงพระดำริแล้วว่า เอสาภิกขุอันว่าภิกษุนั่นมานัตถโท ผู้กระด้างเพราะมานะ คันตวาไปแล้วติงสายโยชนะมะคังสิ้นหนทางมียอดสามสิบเป็นประมาณปจาคชตุจงกลับมาเถิด อิติดังนี้ อนาจิกิตวาวะ ไม่ตรัสบอกแล้วเทียวขมาปนุปายังซึ่งอุบายเป็นเครื่องยังอุบาสกให้อดโทษอุโยเชสีทรงส่งไปแล้ว อาถาครั้งนั้นสถาอันว่าพระศาสดาทัตวาประทานแล้วภิกขุงซึ่งภิกษุ อนุทูตังผู้เป็นอนุทูต อาสาภิกขุโนแก่ภิกษุนั้น นีหตามานัสสะผู้มีมานะอันนำออกแล้ว อาคตากาเลในการแห่งภิกษุนั้นมาแล้วปุณะอีก วัตวาตรัสแล้วว่าตวังอันว่าเธอคัจฉาจงไปตวังอันว่าเธอคันตวาไปแล้วสัทธิงกับอิมินาภิกขุนาด้วยภิกษุนี้อุปาสกังยังอุบาสกขมาเปหิจงให้อโทษเถิดอิติดังนี้ วัตวาตรัสแล้วว่า สมเนนะนามะ กาตุง อันว่าอันชื่ออันสมณะกระทำ มานังวา ซึ่งมานะหรืออิสังวาหรือว่าซึ่งความริษยาว่า วิหารโรอันว่าวิหารไมหังของเรา นิวาสนฐานังอันว่าที่เป็นที่อยู่ไมหังของเราอุปาสโกอันว่าอุบาสกไมหังของเรา อุปาสิกายโยอันว่าอุบาสิกาทั้งหลายไมหังของเราอิทิดังนี้ณวัตติย่อมไม่ควร หิเพราะว่าสมณสาเมื่อสมณะกรตสากระทำอยู่เอวังอย่างนี้ กิเลสาอันว่ากิเลสทั้งหลายอิสามานาทโย มีความริษยาและมานะเป็นต้น วัฏันติย่อมเจริญอิติดังนี้ อนุสันทิงกเตตวาธัมมังเทเสนโต เมื่อทรงสืบต่อซึ่งนุสนธิแสดงซึ่งธรรมอภาสิได้ตรัสแล้วคาถาซึ่งพระคาถาทั้งหลายอิมาเหล่านี้ว่า